ท่านผู้นี้คือ หลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระ แน่นอนครับว่า นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม มีพระเกจิอาจารย์มากมายหลายท่านที่โดดเด่นมากมาย และหนึ่งในนั้น จะต้องนึกถึงหลวงพ่อเปิ่นด้วยเป็นแน่ นามของท่านยังคงกระเดื่องเลื่องชื่อมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งเรื่องราวอภินิหารตลอดจนถึงวัตถุมงคลที่ท่านได้อธิษฐานจิตสร้างไว้ ยังมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ไม่เสื่อมคลายแต่ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นการสักยันต์ของท่าน ยันจากสำนักวัดบางพระและวัดโคกเขมาสองวัดนี้ที่ท่านครองวัดอยู่นานที่สุด ยังเป็นตำนานกล่าวขานกันอย่างไม่มีวันจบสิ้น ยิ่งผู้ใดที่ได้ลงอักขระจากเข็มปลายมือของหลวงพ่อเปิ่นท่านเองนับว่าเป็นบุญแก่ผิวเนื้ออย่างยิ่ง พระผู้ที่ได้ลง จะเป็นศิษย์ในยุคแรกเท่านั้นเพราะยุคต่อมาเมื่อท่านได้สมณศักดิ์แล้วจึงไม่ได้ลงให้ผู้ใดอีก แต่ได้ถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ท่านให้รับช่วงต่อในช่วงหลัง และหากนึกถึงยันและวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของหลวงพ่อเปิ่น คงจะหนีไม่พ้นเสือครับ หลวงพ่อเปิ่นกับเสือนับว่ามีความผูกพันกันมาก ท่านชื่นชอบเสือเป็นพิเศษก็เนื่องด้วยท่านว่า ท่านเกิดมามีดวงที่แข็งมากหมอดูทำนายตอนเกิดว่าดวงนั้นจะเป็นราชสีห์ หากมุ่งไปทางโลกอาจจะเป็นขุนเสือผู้ยิ่งใหญ่ แต่ท่านเลือกเข้าสู่เส้นทางธรรม เสือยังเป็นสัตว์ที่มีอำนาจรูปร่างสง่างามแค่ได้กลิ่นหรือเสียงคำรามเท่านั้นสัตว์ทั้งหลายจะรีบหนียอมสยบทันทีโดยธรรมชาติ ยิ่งพบยิ่งเจอต้องระวังทุกฝีก้าว พลาดกับเสือคือความตาย ฉะนั้นท่าน จึงยึดแนวทางบำเพ็ญตบะฝึกวิชาในทางมหาอำนาจใครที่ได้พบได้เจอท่านจะสัมผัสได้ว่าท่านมีอำนาจมากเปรียบเสมือนพญาเสือท่านั่งแววตาประดุจพยัคฆ์ผู้สงบนิ่งล้อมรอบไปด้วยบริวารผู้สยบต่อบารมีอำนาจ หลวงพ่อเปิ่นท่านนั้นยังเคยประจันหน้ากับเสือแบบกระชั้นชิดตัวเป็นๆมาแล้ว เรื่องราวการพบเจอเสือร้ายในป่าใหญ่ซึ่งกลายมาเป็นตำนานของหลวงพ่อเปิ่นท่านจะเป็นเช่นไร จะเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวเกิดขึ้นดังนี้ คราหนึ่ง ในยุคสมัยที่หลวงพ่อเปิ่นท่านยังเป็นพระหนุ่มในวัยฉกรรจ์ วัดปฏิบัติของพระในยุคอดีตเข้าพรรษาก็อยู่ครองพรรษาที่วัด